ทำไมแต่เพิ่งมา ถ้าไม่ดาไม่มา
โอเคครับ
เดี๋ยวเราไป ชุดเราไม่พอเดียว นี่ไม่ชุดเราเลยเดียวจะต้องให้นี่ต่อเดียวมีพี่โต้งท็อป
ก็อยากจะบอกประชาชนว่าขอบพระคุณทุกท่าน ที่ไว้วางใจทีมนครสงขลาก้าวหน้าของเรา เพื่อทำประโยชน์แก่ เมือง เมืองสงขลาเทศบาลนครสงขลานะครับ ตรงนี้เราจะ ทำงานให้เต็มที่ให้พี่น้องประชาชนได้ประโยชน์มากที่สุดครับ
ครับสิ่งแรกที่จะทำในเมื่อเข้าไปทำหน้าที่ตรงนี้นะครับ
ก็ยกตัวอย่างนะ อย่างพญานาคพ่นน้ำ หอนาฬิกา อย่าง ซี ซี ที วี ครับ ที่ที่ต้องต้องทำทันที ตามนโยบายครับต้องทำหมด แต่ว่าเราต้องเข้าไปดูว่างบประมาณ เท่าไหร่ยังไงนะครับ ต้นนี้ว่ากกตยังไม่รับรอง ก็ยังไปก้าวก่ายอะไรก็ได้ไม่เยอะครับ
มีกระแสข่าวว่าเขาจะมีการรับคะแนนใหม่ไหมครับ
ก็ก็มีนะครับกระแสข่าวตรงนี้ก็มี เขาพยายามจะร้องมันขึ้นอยู่กับเหตุผลเขาพอไหมที่จะร้อง
ก็เรามีหวั่นเกรงอะไรบ้างไหมฮะเกี่ยวกับเรื่องของการนับคะแนนใหม่
ไม่มีครับเพราะเราไม่ได้ทำอะไรผิดเนี่ย แม้ทั้งนับคะแนนเราก็ไม่ได้ไปอยู่ด้วย สี่คนครับ สท
ครับ เดี๋ยวครับวันนี้จะเริ่ม
ไปแห่ขอบคุณพี่น้องประชาชนนะครับ
อะไรมาถึงห้วยนะ
ครับไม่ถูก
แต่ว่าเพื่อเวลาส่วนใหญ่นะ
ถ้าคิดเป็นจำนวน ไม่ถึงพันที่ครับ
มอบแล้วเดินเลยครับ
ไม่เด็กเด็กคอยท้ายรูปรวมอีกทีหนึ่งมาลงมาเดินไปก่อนมันจะติดมันจะติดครับ ท้ายเลยเดินรอบไปก่อนเลยถึงเดินมาท้ายรูปรวมอีกทีนึง
ครับ ขอบคุณครับ ครับ
เลยเลย
พ่อรู้สึกยังไงครับที่ลูกชายได้ครั้งนี้
ดีใจมาก
อืมแม่อวยพรลูกชายยังไงครับครับ
มันไว้ให้ลูกเป็นคนดีทำงานก็ให้ให้ดีนะลูกนะ
อืม คุณแม่รู้สึกยังไงครับที่ลูก
ดีใจมากลูก
อืม
พี่น้องครับ เดี๋ยวพอรถเคลื่อนขบวนให้พี่น้องโบกธงเลยนะครับ นะครับนะพี่น้องนะ มาทงมาทงมา พี่น้องเอ้ย พี่น้องครับขอบคุณครับขอบคุณทุกคะแนนเสียงพี่น้องครับ ขอบคุณพี่น้องเจ้านครสงขลาขอบคุณทุกคะแนนเสียงที่มอบให้ศรัญ บิลพัฒน์ นครสงขลาก้าวหน้าขอบคุณครับ ขอบคุณครับพี่น้องครับ ขอบคุณครับพี่ครับ รองครับวันนี้ศรัญ บิลพัฒน์และทีมนครสงขลาก้าวหน้ามาขอบคุณตามข้อบังคะแนนเสียงขอขอบคุณพี่น้องคะแนนเสียงที่พี่น้องขอให้ศรัญ บิลพัฒน์ครับและทีมนครสงขลาก้าวหน้า เราจะทำหน้าที่เต็มกำลังพี่น้องครับขอบคุณทุกคะแนนเสียงครับขอบคุณพี่น้องครับขอบคุณมากครับขอบคุณทุกคะแนนเสียงที่มอบให้ศรัญ บิลพัฒน์ขอบคุณมากพี่น้องครับขอบคุณทุกคะแนนเสียงที่พี่น้องมอบให้ศรัญ บิลพัฒน์และทีมนครสงขลาก้าวหน้าเราจะไม่ทำให้พี่น้องผิดหวังครับทุกคะแนนของพี่น้องจะไม่สูญเปล่าครับพี่น้องครับ ขอบคุณพี่น้องทุกคนทุกท่านครับขอบคุณพี่น้องครับตามก็ขอบคุณครับขอบคุณทุกคะแนนเสียงพี่น้องครับขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณพี่น้องนะครับวันนี้ศรัญ บิลพัฒน์ ทีมนครสงขลาก้าวหน้ามาขอบคุณ ครับก็ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องชาวนครสงขลา ที่ได้มอบทุกคะแนน มอบความไว้วางใจให้